สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ซุมเจ้าทั้งหลาย พบกันอีกแล้วกับคำม่วนพาแซบนะ วันนี้บ่มีอีหยังหลาย มากินข้าวแลงนำข้อยเด้อพี่น้องป้องปาย ปลาเผาอีกแล้ว อีกคลิปหนึ่งพี่น้องป้องปาย มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวแลงนำข้อยพี่น้อง เลิกงานเลิกการพี่น้องป้องปาย มาเด้อ มาเด้อ ซุมเจ้าทั้งหลาย โอ้ย น้ำลายแตก มากินปลาเผานำข้อยพี่น้อง ผักหญ้าคาขิงข้อยก็ได้ ผักกับ เด้ ผักเขาซื้อจากตลาดพี่น้องป้องปาย สลัด แล้วก็ผักแถมมาจากอันปลาเผาอีกหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ต้นหงต้นหอมพี่น้องป้องปาย ผักส่งผักชี เฮาเป็นถงเป็นไทยพี่ น้ำถงก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ซื้อมา ผักกาดหงก็ผักกาดหอมมันก็ได้ เอาบ่หลายอย่าอายฮ้างพี่น้องป้องปาย เฮามาซิมคำแรกกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาถังขยะเข้าไปใส่นะ <laughs> เพิ่งจะเลิกงานพี่น้อง อาบน้ำมากันแล้ว บ่เอาหยังหลายอย่าอายฮ้างพี่น้อง สิรำคาญ ยามพี่น้องรำคาญ คำแรกแหกหมานพี่น้องป้องปาย เอาพันปลานะข้อยเด้อพี่น้องเด้อ ขนมจีนก็เป็นเข่งพี่ ข้อยใส่แบบนี้เลย โอ้ย เห็นข้อยอยู่วะ น้ำจิ้มมีสองอย่างนะพี่น้องเอ้ย มีซีฟู้ดกับอัน กับน้ำจิ้มหวาน พี่น้องป้องปาย <laughs> สู้สิได้กินใหญ่แล้วมื้อนี้ นี่ เห็นบ่ น้ำลายแตกออกมาเด้อ มาเด้อ เด็ดไปเลยพี่น้อง บัวหอกบ่ได้มาพี่น้อง <laughs> จิ้มจิ้มกัน พี่น้องเอาบ่วงก่อน อยู่ห้องยอกครับพี่น้อง อาที่หกนี่นะ อันได้กินข้าวแลงค่อยเด้อ กินแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ ผักชีไปเรื่อย พี่น้อง ปลาหวาน ปลาสดๆ ขนมจีนก็เป็นเข่งพี่น้อง มาเด้อ มากินข้อยเด้อ เลิกงานเลิกการคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ตี 2 แล้ว เว้าดังหลายเกรงใจเพิ่นอยู่ห้องข้างๆ <laughs> เนื้อปลาใส่เลย เห็นบ่ ปลา ปลานิลพี่น้องป้องปาย จิ้มยั่วๆไปเลย สองน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหวานกับซีฟู้ดของเขาพี่น้อง เข้ากันเหลือเกิน โหระพา พันพี่น้องพัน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  เห็นบ่ เออ น้ำลายแตกน้ำคอยเด้อ น้ำจิ้มสองน้ำจิ้ม ยังบ่พออีก คุยลงไป ผักอะใจมันแพงพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้นะ ปีนี้ผักแพง ฝากเพิ่นซื้อ 20 บาท ต้นหอมกับผักชี พี่น้องป้องปาย เอามากินกับปลาเผา เพิ่นก็ถือมาให้ ขอบุญขอบคุณที่เพิ่นไปฝากแล้วเพิ่นบ่ว่าเพียง เพิ่นถือมาให้ ขนมจีน เพิ่นก็ถือมาให้พี่น้อง 20 บาท ปลาเขาซื้อจากตลาดไท เนื้อปลาจะได้พี่น้อง เป็นโต้ง เอ็นโอง เอ็นโอง เห็นบ่ นี่ สมมุติเจ้า มาเด้อ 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 น้ำจิ้มยั่วๆ ไปเลย <laughs> กระจุยกระจายเลยนี่ พี่น้องเอ้ย จะมาเผ็ดคักเผ็ดแน่ เอือมออกมาซี่สมอง ปลากะสดๆ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มันจะน้ำลายแตกคอยเด้อ ผักแถมมานำปลาพี่น้อง เผ็ด น้ำจิ้มหวานๆ คำใหญ่ๆ เลย ไว้สิบรรยายเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บคักอีหลีอีหลอ โดนๆ กินครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย พันปลา ข้อยก็บ่ได้กินตลอดดอก เดือนหนึ่งบ่ ครึ่งเดือนบ่ ข้อยกินเทื่อหนึ่ง เนื้อปลาสดๆ พี่น้อง ขาวๆ จิ้มหวานกับน้ำจิ้มอันเปรี้ยว ปลาจะสิหมดไปครึ่งโตแล้ว พี่น้องเอ้ย แซ่บคักอีหลี พี่น้องเอ้ย ซื้อปลาสดๆ เด้อ มากินมันจั่งแซ่บ ขนมจีนกันล่ะ พันต่อ พันต่อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย กินบ่เคยเปิดเคยนายนะ กินปูกินปลานี่นะ มันแซ่บ ก้างพี่น้อง อย่างน้อยพี่น้องก็ น้ำลายแตกพอได้ไป เออ พอได้เบิ่งคลิปนี้ตอนดึกๆเนี่ยพอแห้งครับ น้ำลายแตกแท้แน่นอน แซ่บบ่มีที่ติ กินสมอยากสมกินพี่น้องเอ้ย โดนๆกินครั้ง นานๆกินครั้งนึงเนาะ ฝากพี่น้องไปกดติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อ ทาง YouTube คำม่วนพาแซบ Facebook เพจก็คำม่วนพาแซบคือกัน ไว้กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณล่วงหน้า กราบงามๆ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่หม่องใดแจใดก็ได้เด้อ โอ้ แม่นยังพี่น้อง เผ็ด เผ็ดหน่อยนึง เออ มันก็มีน้ำจิ้มหวานให้อยู่ดอกวะ เห็นบ่ พัน สมมุติเจ้าเห็นไหน สมมุติเจ้าน้ำลายแตกแท้ พองของปอมันเนาะ ทางหัวมันแห้งซีนหลายพี่น้องเอ้ย เห็นปะ เริ่มสิอิ่มเลยได้พี่น้อง กินปลาเมื่อเครื่องโตแล้วเดียว เอาหัวมาให้มัน มันตัวน้อยๆนะพี่น้อง มากไงนะป่ะ สมราคาแล้วเนาะ สิลำลำลาพี่น้องไปนะ <laughs> สิลำลำลำลา สิลำลาพี่น้องไปเลยนะบัดนี้ เมื่อเครื่องโตเลยได้พี่น้อง กินโพกินโพได้โมงแตงเลยนะ คลิปหน้าจะมาพบพ้อกันไหม พี่น้องอะ มันเยิ้มๆ ขอบุญญานขอยานตะกร้างพี่น้อง แบบนี้เนี่ย บอกยานกลางคาคอ มันเยิ้มๆพี่น้องเอ้ย บ่อยากพรรณนาเลย ลำลาพี่น้องไปเพียงพอเท่านี้เนาะ คลิปหน้า เราจะมาพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นคลิปหยังก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะพี่น้องป้องปายเนาะ หากผู้ใดกดติดตามคอมเมนต์ หรือกดแล้วก็กดติดตามแล้วก็ได้ทางเพจทาง YouTube คำม่วนพาแซบคือกัน ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หากผู้ใดว่ายังบ่กดติดตาม บ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ลำลาไปแล้วเด้อ สวัสดีจ้า